PWA Plus Life บริการประปาครบจบในแอปเดียว การประปาส่วนภูมิภาคพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อลูกค้าให้เข้าถึงบริการง่ายสะดวกและรวดเร็วได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งชำระค่าน้ำผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร เพิ่มช่องทางการชำระอื่นๆมากขึ้น และฟีเจอร์เพิ่มเติมอีกมากมายดังนี้ บริการชำระค่าน้ำ บริการชำระค่าติดตั้ง บริการแจ้งข้อมูลการชำระค่าประสานมาตร บริการขอติดตั้งใช้น้ำประปาโดยยื่นข้อมูลคำร้องในระบบ บริการยื่นคำร้องขอรับบริการการตรวจสอบมาตรวัดน้ำและแจ้งชำระค่าตรวจสอบมาตร บริการยื่นคำร้องขอรับบริการบรรจบมาตรและแจ้งชำระค่าบรรจบมาตร บริการจองคิวขอรับบริการที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขา สามารถระบุวันเวลาสาขาที่ต้องการขอรับบริการ บริการขอใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ บริการแจ้งท่อแตกท่อรั่ว หรือเหตุต่างๆที่เกี่ยวกับการให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาค บริการแจ้งข่าวการหยุดจ่ายน้ำตามพื้นที่บริการต่างๆ และช่องทางติดต่อสายด่วนการประปาส่วนภูมิภาค หนึ่งหกหกสอง ขั้นตอนการลงทะเบียน กรอกข้อมูลผู้ใช้งานสำหรับลงทะเบียนให้ครบถ้วน วิธีการชำระค่าน้ำประปาผ่านแอปพลิเคชัน PWA Plus Life กดไปที่เมนูชำระค่าน้ำ กดชำระค่าน้ำ หนึ่ง รหัสผู้ใช้งาน สามารถเพิ่มทะเบียนผู้ใช้น้ำได้สูงสุด ห้าสิบ ทะเบียนผู้ใช้น้ำ ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบค่าน้ำประปาในรอบบิลและชำระเงินได้ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น บัตรเครดิต แอปพลิเคชันธนาคาร หรือตัวแทนรับชำระออนไลน์ เมนูประวัติ ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบประวัติการใช้น้ำ ระบบจะแสดงจำนวนหน่วยน้ำและจำนวนเงินย้อนหลังได้ถึง สิบสอง เดือน เมนูโปรไฟล์ ผู้ใช้งานสามารถทำการแก้ไขข้อมูลผู้ใช้ หรือเปลี่ยนรหัสผ่าน เมนูตั้งค่า สามารถเปลี่ยนภาษาในแอปพลิเคชันได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ พร้อมแสดงนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล คู่มือการใช้งาน และปุ่มออกจากระบบ การประปาส่วนภูมิภาคพร้อมให้บริการแล้ว ทั้งในระบบ iOS และ Android PWA Plus Life บริการประปาครบจบในแอปเดียว โหลดเลย